สวัสดีครับพบกับช่องโมเบลนะครับตอนเช้าๆนะครับแม่ๆสวัสดี ตอนเช้าวันพุธนะครับ ก็สวัสดีทุกๆท่านที่รับชมแล้วก็ดูนะครับคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมก็วันนี้เมื่อคืนก็ ฝนตกนะครับนี่แม่ๆทุกๆท่าน ฝนตกนะครับ ลูกสาวก็เล่นโคลนนะครับสนุกสนาน ตกมาตอนกลางคืนนะครับเนี่ยโอ้วันนี้ก็แขนลอยแน่นอนเลย ทีมงานเรานะครับเนี่ย วันนี้เจอแบบดิน เหนียวด้วยนะครับเนี่ย มองเห็นแต่ลูกกระตาเนี่ย หนาตึ๊บนะครับเป็น2ชั้น3ชั้นนะครับเนี่ย โอ้ เหรียญบยางคักเลยครับเนี่ย บรรยากาศรอบๆนี้นะครับแม่ๆนี่น้ำ นี่นะครับนี่บรรยากาศวันนี้พักอยู่ที่ศาลาญาติ ถูกอกถูกใจสาวโมเบลนะครับเนี่ย เมื่อคืนฝนตก จะเสร็จตอนไหนเนาะวันนี้นะครับนี่จะเสร็จตอนไหน อ๋อสำหรับคลิปนี้นะครับน้องโชคก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากนะครับกดติดตามบ้านพังโมเบลนะครับ น้องโชคก็จะได้ไปล้างนะครับโมเบลก่อนที่จะออกทัวร์นะครับบ๊ายบายครับ